สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุภรักษ์ Krinkajhon นะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สองค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาทำแผลให้นะคะ เพื่อทำลายเชื้อโรคบริเวณบาดแผลให้สะอาดค่ะ ขออนุญาตนะคะ หลังจากนั้นใส่ถุงมือเพื่อตรวจสอบบาดแผลของผู้ป่วยค่ะ ค่ะ หลังจากใส่ถุงมือเสร็จแล้ว ตรวจสอบสภาพบาดแผลของผู้ป่วยค่ะ บาดแผลของผู้ป่วยเป็นบาดแผลแบบแห้งค่ะ หลังจากนั้นปิดผ้าก๊อซไว้หลวมๆค่ะ หลังจากนั้นถอดถุงมือออกค่ะ นำใส่ถุงที่เตรียมไว้ค่ะ หลังจากนั้นล้างมือค่ะ ค่ะ การล้างมือแบบ Hygienic Hand Washing นะคะ เป็นการล้างมือแบบไม่เคร่งครัดค่ะ เป็นการล้างมือแบบ เจ็ด ขั้นตอนค่ะ ล้างน้ำเปล่าก่อนนะคะ จากนั้นกดน้ำยาค่ะ ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ นำฝ่ามือมาถูฝ่ามือค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะ นำฝ่ามือถูหลังมือค่ะ แล้วก็ถูตามซอกนิ้วค่ะ ทำทั้งสองข้างค่ะ ขั้นตอนที่สามค่ะ นำฝ่ามือถูฝ่ามือ แล้วก็ถูตามซอกนิ้วค่ะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ นำหลังนิ้วมือ ถูฝ่ามือค่ะ ทำทั้งสองข้างค่ะ ขั้นตอนที่ห้าค่ะ นำเอ่ออุ้งมือถูหัวแม่มือค่ะ ทำจนครบห้านิ้วค่ะ ทำทั้งสองข้างค่ะ ขั้นตอนที่หกค่ะ นำปลายนิ้วมือมาถูขวางกับฝ่ามือค่ะ ทำทั้งสองข้างค่ะ ขั้นตอนที่เจ็ดค่ะ ถูรอบข้อมือค่ะ จากนั้นล้างมือด้วยน้ำสะอาดค่ะ ใช้ข้อศอกในการเปิดนะคะ เพราะป้องกันการปนเปื้อนเชื้อค่ะ พอล้างสะอาดแล้ว จากนั้นเช็ดด้วยผ้าสะอาดค่ะ เช็ดจนกว่าจะแห้งค่ะ จากนั้นนำผ้าที่ ที่ใช้แล้วนำไปใส่ถังค่ะ เตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำแผลค่ะ ชุดทำแผลค่ะ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ศูนย์จุดเก้า normal saline ค่ะ เม็ดเซมบอมค่ะ ทรานสปอร์ค่ะ ถุงมือค่ะ อับสำลีค่ะ transfer forceps ค่ะ และถุงขยะค่ะ เปิดชุดทำแผลโดยไม่ให้ปนเปื้อนค่ะ เทน้ำยา ศูนย์จุดเก้า normal saline ใส่ลงในภาชนะค่ะ โดยไม่ให้น้ำยาหกใส่ผ้าค่ะ วางชามรูปไตหรือถุงขยะไว้สำหรับข้างที่ต้องการทิ้งขยะค่ะ ค่ะ จากนั้นแกะผ้าก๊อซออกจากบาดแผลของผู้ป่วยค่ะ และใส่ในถุงที่เตรียมไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นนำสำลีชุบแอลกอฮอล์ค่ะ ส่งต่อให้ tooth forceps ค่ะ นำสำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดรอบๆบาดแผลค่ะ ในระยะ สองถึงสาม นิ้วค่ะ เช็ดวนออกค่ะ นำ ศูนย์จุดเก้า normal saline ค่ะ เช็ดบริเวณบาดแผลค่ะ เช็ดวนออก สองถึงสาม นิ้วค่ะ จากนั้น ติดผ้าก๊อซค่ะ ถ้าแผลสะอาดแล้ว ค่ะ จากนั้นติดทรานสปอร์ที่เตรียมไว้ค่ะ ค่ะ ดิฉันทำแผลให้เสร็จแล้วนะคะ ผู้ป่วยอย่าให้บาดแผลโดนน้ำนะคะ อย่าแกะอย่าเกาแผลนะคะ เพราะอาจจะทำให้บาดแผลติดเชื้อได้ค่ะ กินอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ เพราะช่วยให้บาดแผลหายเร็วค่ะ หลังจากนั้นเก็บอุปกรณ์ค่ะ พอเก็บอุปกรณ์เสร็จแล้วถอดถุงมือออกค่ะ นำถุงขยะใส่ลงในถังขยะค่ะ จากนั้นล้างมือค่ะ บันทึกการทำแผลค่ะ ขนาดของบาดแผลของผู้ป่วยหนึ่งคูณสามค่ะ ชนิดของบาดแผลเป็นบาดแผลแบบแห้งค่ะ dry dressing เป็นบาดแผลแบบผ่าตัดค่ะ รายละเอียดของการทำแผลค่ะ ใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช็ดบริเวณรอบๆบาดแผลค่ะ ใช้ เอ่อ ศูนย์จุดเก้า normal saline เช็ดบริเวณในแผลค่ะ การพยาบาลของผู้ป่วยค่ะ จัดท่าให้ผู้ป่วยอยู่ในท่าที่เหมาะสมที่เหมาะต่อการทำแผลค่ะ ดูแลให้ผู้ป่วยให้ได้รับการรักษาตามแบบแผนการรักษาค่ะ การประเมินผลค่ะ บาดแผลสะอาดผู้ป่วยสุขสบายค่ะ